สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมบูม AutoLiftTech นะครับ วันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆมาชมนะครับนวัตกรรมเก็บเสียงตัวใหม่ล่าสุดนะครับจากทาง STP นะครับเป็นตัว STP Liquid Gold นะครับแดมเก็บเสียงชนิดพิเศษแบบทานะครับผมทาที่บริเวณซุ้มล้อนะครับผมเดี๋ยวจะติดตั้งนะครับเดี๋ยวจะทาลงในรถ Hyundai Staria คันนี้เลยนะครับแต่ก่อนจะทาเราจะไป test ก่อนว่าเสียงก่อนที่จะทา Liquid Gold ลงไปเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับผมเดี๋ยวไป test ก่อนเลยไป ครับทดสอบเสียงนะครับบริเวณซุ้มล้อรถ Hyundai Staria นะครับก่อนทา STP Liquid Gold นะครับ อันนี้บริเวณซุ้มล้อหน้านะครับ ความเร็วที่ แปดสิบ ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับอันนี้ที่ล้อหลังนะครับผมความเร็ว แปดสิบ ถึง หนึ่งร้อย นะครับผม ก่อนทา STP Liquid Gold นะครับ โอเคครับหลังจากที่เราไปทดสอบนะครับก่อนที่เราจะทาตัว STP Liquid Gold มาแล้วนะครับว่าเสียงเนี่ยเข้าทางซุ้มล้อในตัวแค่ไหนนะครับเดี๋ยวเรามาทาตัว Liquid Gold กันนะครับเดี๋ยวไปดูกันว่าทาบริเวณไหนบ้างทายังไงกันบ้างนะครับตัว STP Liquid Gold ตัวนี้นะครับผมอันนี้นะครับจะมีทั้งหมดสี่ชุดนะครับสี่ชุดก็คือสี่ซุ้มล้อนะครับผมชุดละหนึ่งซุ้มล้อเลยนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าทาเสร็จแล้วจะเป็นยังไงนะครับแล้วก็เดี๋ยวไป test กันด้วยว่าหลังจากที่ทาไปเนี่ยเสียงจะลดลงแค่ไหนนะครับไปกันเลยโอเคครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาทาขั้นตอนการทาก็จะมีการถอดล้อออกนะครับแล้วก็จะคุมบริเวณส่วนที่เราไม่ต้องการให้ตัว STP ไปโดนนะครับผมแล้วก็จะทาบริเวณซุ้มล้อตรงนี้นะครับทั้งหมดเลยนะครับผม นี่นะครับอันนี้คือผสมมาแล้วจะเป็นแบบนี้นะครับผมก็สามารถทาได้เลยนะครับ นี่นะฮะทากับป้ายได้เลยนะครับ การทาแล้วก็ทาให้ทั่วนะครับทาให้ทั่วนะฮะ นะครับ ทาลงไปแบบนี้นะครับประมาณสองรอบนะครับผมหนึ่งล้อนะครับเราจะทาประมาณสองรอบนะครับ ทาแล้วก็ทิ้งไว้นะครับทิ้งไว้สักแป๊บหนึ่งแล้วก็จะทาซ้ำเข้าไปนะครับ ครับผมอันนี้ก็หลังจากที่เราทำการทานะครับตัว STP Liquid Gold ไปแล้วนะครับอันนี้เรามาทดสอบเสียงนะครับว่าลดลงไปแค่ไหนนะครับผมที่ความเร็ว แปดสิบถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรเหมือนเดิมนะครับจากที่ทดสอบนะครับก็จะเห็นได้ว่าเสียงนะครับลงไปนะครับต่ำไปถึงประมาณ ห้าสิบห้า เดซิเบลนะครับผม ก็ถือว่าลดไปนะครับลดไปพอสมควรเลยนะฮะสำหรับเสียงบริเวณซุ้มล้อนะครับที่หลายคนอาจจะประสบปัญหาเสียงยางบนถนนเข้านะครับหรือว่าเสียงต่างๆนะครับผม อันนี้ก็บริเวณซุ้มล้อหลังนะครับหลังจากที่ทาตัว Liquid Gold ไปแล้วนะครับผม อันนี้ก็วิ่งด้วยความเร็วประมาณ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรเหมือนเดิมนะครับ ครับผมหลังจากที่ไปลอง test กันมาแล้วนะครับหลังจากที่เราทาตัว Liquid Gold ลงไปนะครับ STP Liquid Gold นะครับผมจะเห็นได้ว่าเสียงนะครับที่บริเวณซุ้มล้อนะครับเมื่อไป test ก่อนและหลังจากทานะครับผมเสียงลดลงไปเกือบ สิบ เดซิเบลนะครับประมาณ สิบ เดซิเบลนะครับ สิบถึงสิบ กว่าเลยทีเดียวนะครับผมก็เห็นได้ว่าตัวนี้ช่วยลดเสียงจากซุ้มล้อเข้าได้จริงๆนะครับผมสำหรับใครที่สนใจนะครับสามารถสอบถามมาทางแฟนเพจ Auto Lift Tech ได้เลยนะครับผมตัวนี้นะฮะสี่ล้อเลยนะครับใช้เวลาทำประมาณหนึ่งวันนะครับอาจจะเร็วกว่านั้นนะครับก็อยู่ที่คิวหน้าร้านด้วยนะครับใครสนใจติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับยินดีให้บริการนะครับผมสวัสดีขอบคุณมากครับสวัสดีครับ